One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะราศีมีนวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีมีนทั้งคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้วนะคะเดี๋ยวจิ๊บจะดูดวงให้กับคนที่เป็นโสดก่อนแล้วค่อยดูดวงให้กับคนที่มีคู่แล้วคลิปนี้คลิปเดียวประจำเดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะแล้วก็ก่อนอื่นเลยค่ะอย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะเพราะว่านี่มันเป็นเพียงภาพรวมเท่านั้นนะคะอาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะและจิ๊บได้เปิดไพ่อธิษฐานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูจิ๊บเปิดไพ่ค่ะรับคำทำนายไปได้เลยแล้วก็ช่องทางการติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะช่องทางเดียวเลยนะคะติดต่อเข้ามาทางนี้นัดหมายเวลาล่วงหน้านะคะส่วนใหญ่จะมีคิวว่างที่ว่างเยอะหน่อยก็คือเป็นเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนะคะตะเลิกนะคะวันธรรมดาจิ๊บรับน้อยมากนะคะอ่ะมา มาดูกันเลยนะคะสำหรับราศีมีนที่เป็นโสดนะคะความรักเป็นอย่างไรบ้างสำหรับราศีมีนที่มีคนคุยแล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนที่คุยอยู่ในเดือนพฤษภาคมเป็นอย่างไรบ้างไพ่บอกแบบนี้นะคะโสดแบบมีคนคุย ไพ่บอกว่าคุณมีแนวโน้มนะที่จะได้ติดต่อกันแต่ว่าติดต่อกันน้อยไม่ค่อยได้ติดต่อกันบ่อยติดต่อกันเรื่อยๆแล้วก็เวลาคุยกันก็รู้สึกว่ามันมีเรื่องที่เข้ากันไม่ได้ไม่พอใจซึ่งกันและกันอยู่บ้างแต่ว่าก็ไม่ได้พูดถึงหรือแสดงความคิดเห็นอะไรกันมากนักมันก็เลยกลายเป็นว่าคุยกันไปอึดอัดกันไปเล็กๆน้อยๆแต่จีบตรงจีบจริง <laughs> เอาแสดงความจีบแบบชัดเจน แบบไม่ใช่เพื่อนนี่คือการจีบนี่คือการต้องการอยากได้เป็นแฟนคุยกันแบบหยอดคุยกันแบบต้องการที่จะคบอะไรแบบเนี้ยแต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยแบบลงตัวเท่าไหร่ยังคุยกันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ก็คุยกันบ้างเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ก็เป็นลักษณะของการแบบคุยแบบกลางๆแล้วกันกลางๆต้องปรับปรุงแก้ไขตัวเองในการคุยอีกเยอะต้องปรับปรุงทำความเข้าใจกันอีกเยอะมากมีส่วนที่เขาไม่ชอบเราเราไม่ชอบเขาอยู่เยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะไปกันต่อจริงๆต้องแก้ไขหรือปรับปรุงตัวเองพอสมควรเลยในการคุยกันนะคะอ่ะไพ่ประมาณนี้แต่จีบแหละ ชัดเจนว่าถูกจีบหรือมีการจีบจริงจังนะคะงั้นมาดูในส่วนของ ความสัมพันธ์แบบคนโสดโสดสนิทราศีมีนเนี่ยความรักเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเดือนพฤษภาคมไพ่บอกแบบนี้นะว่า ราศีมีนนะคะ ที่เป็นโสดสนิทในเดือนพฤษภาคมมีโอกาสที่จะถูกใจใครบางคนเหมือนเราเป็นสเปคของเขา หรืออาจจะไปเจอใครบางคนที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นสเปคของเรามากๆ คือถูกใจมาก แต่ว่าความสัมพันธ์ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ ได้แค่ทำในส่วนของเราเล็กๆน้อยๆ แล้วก็รอดูว่าเขาจะเป็นยังไงต่อ เพราะว่าเรารู้สึกอกหักตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มคุย <laughs> อกหักตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มทำความรู้จักอะไรประมาณนี้ เขาถูกใจเรานะ แต่เขาแบบอาจจะมีคนอื่นแล้วหรือเปล่า <laughs> มันถึงอารมณ์ประมาณนี้ อกหักตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย เพราะฉะนั้นก็คือทำได้แค่รอดูเขาต่อไปห่างๆอย่างห่วงๆ แล้วก็ความสัมพันธ์เป็นแบบคิดมากทำอะไรไม่ได้ แล้วก็อึดอัดอึดอัดไปนะคะ เอาเป็นว่ามีโอกาสนะคะ ราศีมีนเจอคนในสเปคที่ใช่ หรือเราอาจจะเป็นคนในสเปคของเขารู้สึกได้ แต่ทำอะไรไม่ได้เลย มาในตอนที่ช้าไป เจอกันในตอนที่ขวานบิน อารมณ์ประมาณนี้ เออ นะคะ อ่ะ โสดราศีมีนคะ คุณต้องสู้ต่อไปนะคะ เกี่ยวกับความรักในเดือนพฤษภาคมดูเหมือนจะยังเป็นอย่างนี้อยู่ งั้นมาดูกันต่อว่าคนที่เข้ามาในช่วงเดือนพฤษภาคมที่อาจจะสานความสัมพันธ์กับราศีมีนเนี่ย เขามีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างเขาหรือเธอคนนั้น ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าเขาหรือเธอคนนั้นอาจเป็นคนที่เกิดในวันจันทร์ หรืออาจจะเป็นหมอดู อาจจะเป็น เออ ไพ่ใบนี้มันเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่ชอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์สนใจในสิ่งลี้ลับ หรือผู้ชายก็ได้นะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะปิดบังอารมณ์เก่ง ทำให้คนอื่นไม่ค่อยรู้อารมณ์ลึกๆอยู่ข้างใน หรือเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดวันจันทร์ เป็นคนที่ค่อนข้างชอบงานศิลปะ เป็นคนที่มีอารมณ์สุนทรี หรือเขาอาจจะเป็นผู้หญิงที่มีคนอื่นอยู่แล้ว ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ อ่า เป็นได้ทั้งผู้หญิง ผู้หญิงผู้ชายแหละ แต่ แต่จิ๊บชอบติดปากพูดถึงผู้หญิงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวตนของเขา เขารู้สึกว่าความรักค่อนข้างจะเป็นไปไม่ได้ เขาเป็นคนรักที่ดี เขาทำตัวเหมือนเป็นคนรัก เขาเทคแคร์ดูแล เขาหรือเธอคนนั้นค่อนข้างจะเหมาะกับการเป็นเนื้อคู่จังเลย เพราะว่าดูแลคนเก่ง เอาอกเอาใจคนเก่ง ทำตัวเหมือนช่วยเหลือทุกสิ่งอย่าง แล้วก็คุยเหมือนคนรัก แต่จริงๆไม่รู้เป็นยังไงนะ แล้วก็ เขาหรือเธอคนนั้นค่อนข้างจะอ่อยเก่ง มีเสน่ห์อ่อยหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่ามันมีเสน่ห์เราเคลิ้มไปกับเขาอ่ะ อารมณ์ประมาณนี้ แต่ว่าช่วงนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเบื่อง่าย อะไรก็เบื่อไปหมด อะไรก็ไม่ดีไปหมด ในทุกๆเรื่องในช่วงนี้นะคะ อ่ะ นี่คือลักษณะของเขาหรือเธอคนนั้นที่มีโอกาสจะเข้ามาสานความสัมพันธ์กับราศีมีนนะคะ แล้วมาดูกันว่าไพ่จะแนะนำว่าราศีมีนควรทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนพฤษภาคมสำหรับคนที่เป็นโสด ไพ่บอกแบบนี้ว่า คุณทำใจเลยนะในเดือนพฤษภาคม คุณเจอสามดาบทิ่มลงบนหัวใจเป็นบทสรุป มันแปลว่าคุณจะเจอความเสียใจเกี่ยวกับความรัก คุณอย่าเพิ่งเริ่มต้นเลยถ้าคุณยังเป็นโสดนะ เริ่มต้นมาคุณก็แพ้ซะแล้ว คุณจะพบกับความเบื่อหน่ายเกี่ยวกับความรัก คุณอาจจะได้แต่ตัวแต่ไม่ได้หัวใจนะ ความรักในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นแบบนี้ ได้แต่ตัวแต่ไม่ได้หัวใจ คุณรู้สึกเศร้าเสียใจ คุณรู้สึกอึดอัดกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เอาเป็นว่าความรักมันอารมณ์ประมาณเนี้ยในเดือนมีนาคมนะ ก็คือยังไม่ได้เริ่มก็ผิดหวังซะละอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ระวังตัวระวังหัวใจไว้หน่อยนะคะสำหรับคนโสดราศีมีนค่ะ มาดูกันนะคะว่าในส่วนของความรักของคนที่มีคู่แล้วราศีมีน เดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรบ้างสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูในส่วนของความสัมพันธ์กันก่อนเลยนะคะ ว่าเดือนนี้ ความสัมพันธ์ของราศีมีนกับคนรักเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ไพ่บอกแบบนี้นะคะ น่ากลัวอยู่พอสมควรนะ ไพ่ตัวตนก่อนเลยละกัน มีคนบอกเลิก มีคนบอกเลิก มีคนปฏิเสธ มีคนพูดออกมาว่าเลิก และแถมไพ่บทสรุปยังเป็นสิบดาบที่แปลว่าการอกหัก ผิดหวังเลิกลากับคนรัก เพราะฉะนั้นในเดือนพฤษภาคมให้ระวังใครบางคนอาจจะบอกเลิกนะ ไม่ว่าจะเป็นคุณเองนะราศีมีน หรือว่าคู่ของคุณก็เป็นไปได้ แต่อีกฝ่ายไม่ยอมเลิกค่ะ อีกฝ่ายสู้เพื่อให้ได้ความรักครั้งนี้มา อีกฝ่ายสู้ไม่ถอย อีกฝ่ายบอกเลิก อีกฝ่ายปฏิเสธ สาเหตุนะที่มันคลุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดมันคือ The Lover The Lover มันคือความรักที่ต้องเลือกหรือความรักที่มาก คือมันไม่เชิงว่าต้องเลือก มันไม่ใช่หมายความว่าเลือกระหว่างสองคนซะทีเดียว บางคู่นะ อาจจะเป็นเลือกระหว่างสองคน หรือในบางคู่อาจจะเป็นความรักที่ต้องเลือกก็คือเลือกที่จะรักหรือเลือกที่จะไม่รัก เพราะเหตุผลบางประการก็เป็นไปได้ หรืออาจจะมีคนอื่นแน่ๆ หรือเพื่อนเชียร์ไม่เชียร์ หรือมีเหตุผลร้อยแปดเลย แต่ว่าให้เน้นไปเรื่อง เอ่อ อาจจะเป็นความรักที่ต้องเลือก อาจจะไปเจอใครที่ถูกใจ อะไรแบบเนี้ย มันมีคนหนึ่งที่บอกเลิก และมีคนหนึ่งที่พยายามจะให้ความรักกลับคืนมานะคะ เอาเป็นว่าแบบนี้แล้วกันนะ ถ้าใครกำลังมีความสุขกับความรักแล้วมาเจอคำทำนายนี้นะคะ ไม่ต้องทุกข์นะ มันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับคุณก็เป็นได้ แต่ให้เตรียมรับมือไว้บ้าง ว่าเฮ้ยถ้ามันเกิดแบบนี้เราจะทำยังไงก็แล้วกันนะคะ อาจจะไม่ได้เกิดทุกคู่นะ มันแล้วแต่ว่าพลังมันจะไปตรงกับคนนี้ดวงเราตรงแรงอะไรแบบเนี้ย อืม อ่ะ ในส่วนของความรู้สึกกันบ้างนะคะ ไพ่ของความรู้สึกราศีมีนนะ คู่ของราศีมีนมาดูกันว่าเขาคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรัก ซึ่งพลังงานอาจจะสลับกันนะคะ อาจจะกลายเป็นความรู้สึกของราศีมีนเองก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้เป็นความรู้สึกของคู่นะ ไพ่บอกแบบนี้ว่าคู่ของคุณรู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกินกับการทะเลาะ รู้สึกว่าการทะเลาะกันทุกครั้งมันไม่ค่อยมีเหตุผล มันเป็นอารมณ์ล้วนๆ มันเหมือนชวนทะเลาะอ่ะ เออ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาอึดอัด แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าราศีมีนคือคนที่โดดเด่นที่สุดสำหรับเขา คนที่ใช่ที่สุด คนที่สำคัญที่สุด รู้สึกว่ามีความสุขเวลาที่ได้อยู่กับราศีมีน แม้ว่าเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะรู้สึกว่าความรักในช่วงนี้ไม่ค่อยพัฒนาเลย และที่สำคัญค่ะ คู่ของคุณรู้สึกอยากเดินทางไปกับคุณ อยากไปหาคุณ อยากเขาอาจจะไปหาคุณบ่อยๆโดยที่เขาไม่บอก เขาอาจจะเดินทางไปหาคุณบ่อยขึ้นโดยที่โดยที่ไม่ได้นัดหมายกันไว้ หรือเขาอาจจะอยากเดินทางไปกับคุณโดยที่เขาติดตามไปเองอะไรแบบเนี้ยบ่อยๆ เขาอยากไปหาคุณ เขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณนั่นเองนะคะ อ่ะ ส่วนราศีมีนเองมาดูกันว่าราศีมีนเองคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนพฤษภาคมไพ่บอกแบบนี้นะ อ่า มันอาจจะสลับกันนะ อาจจะเป็นคู่ของราศีมีนก็ได้ แต่ว่าอันนี้เราดู ความรู้สึกของราศีมีน บางคนก็พลังงานสลับกันนะคะ ราศีมีนเป็นคนที่บอกเลิกหรือพูดคำว่าเลิก เออ ราศีมีนต้องการจะจบความรักในครั้งนี้ ความสัมพันธ์ขอพักเอาไว้ก่อนได้ไหม คือขอพักความสัมพันธ์ คือสามใบเลย ตัวตนบอกเลิก ไพ่บทสรุปเป็น The Death คือจบ คิดเอาไว้ว่าอยากจบความรัก รู้สึกว่าความรักครั้งนี้ต้องจบ รู้สึกว่า อยากพักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ และแถมไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมด รู้สึกเสียใจนะ รู้สึกอกหัก รู้สึกแย่ แต่ว่ามันก็ต้องจบ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ทุกใบของราศีมีนเนี่ย เป็นฝ่ายบอกเลิกค่อนข้างชัดเจน คือคนบอกเลิกก็บอกเลิกอะ เออ ถ้า ถ้าพลังงานมันสลับกันจริงๆอะนะ คือคนบอกเลิกก็บอกเลิกจริงๆ ต้องการเลิกจริงๆ ต้องการพัก ต้องการหยุดจริงๆ รู้สึกอึดอัดมาก อารมณ์ประมาณเนี้ย คือเลิกคือเลิกจริงๆ ส่วนอีกฝ่ายนึงก็คืออยากติดตาม อยาก อยากยังอยากคบอยู่อ่ะ เออ สถานการณ์มันเป็นแบบนี้เลย อีกฝ่ายเลิก อีกฝ่ายยังไม่อยากเลิก คือค่อนข้างทรมานใจเหมือนกันนะ เจอแบบนี้แล้วก็ยังไม่มีไพ่ของความรู้สึกดีๆเลย เป็นครั้งแรกเลยที่ ที่เจอคู่ตรงข้ามในเรื่องของความรู้สึกแบบสุดๆ ในรอบหลายปีที่ดูดวงมานะ ราศีมีนค่อนข้างจะ เอ่อ เจออะไรที่รุนแรงอยู่นะคะ สำหรับเดือนนี้ แปลกดีนะคะ ค่อนข้างแบบชัดเจนเหลือเกินนะคะ แต่ไม่รู้ว่าราศีมีนอยู่ฝ่ายไหนนะ แต่ละคนอาจ แต่ละคู่อาจจะไม่เหมือนกัน อีกคน ราศีมีนอีกคนอาจจะอยู่ฝ่ายบอกเลิก อีกคนหนึ่งอาจจะอยู่ฝ่ายติดตาม ไม่ได้อยากเลิกอะไรแบบนี้ มันสลับกันได้นะคะ แล้วก็มันสอดคล้องกับไพ่โดยรวมซะด้วยนะคะ ซึ่งแบบปฏิเสธแล้วมันก็ต้องเลิกอะไรแบบนี้ แล้วอีกฝ่ายนึงก็ติดตาม คือไพ่ทุก ทุก ทุกสาม คือเปิดสามชุดเนี่ย มันไปทางเดียวกันหมดเลย มันก็เลยเป็นคำตอบที่ค่อนข้างจะ ชัดเจนนะคะ ก็เลย คำทำนายก็เลยออกมาเป็นแบบชัดเจนไปเลย <laughs> นะ ไม่ต้องพูดแบบกำกวมอะไรแบบนี้ อ่ะ งั้นมาดูกันต่อว่า ไพ่จะแนะนำราศีมีนที่มีคู่แล้วเนี่ย ว่าควรทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรัก ไพ่บอกแบบนี้ ไพ่บอกแป๊บหนึ่งนะ ถอยกลับมารักตัวเองก่อน ใจเย็นๆ ไอ้บอกเลิกไม่บอกเลิก ไพ่ยังไม่สนใจหรอก แต่ไพ่บอกว่าถอยกลับมารักตัวเองก่อน อยู่นิ่งๆ รักตัวเอง อยู่ใน safe zone อยู่กับตัวเองก่อน แป๊บหนึ่ง มันมีความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดในใจกันและ ตอนเนี้ยให้ถอยออกมานิดนึงก่อน แล้วมันยังเป็นเพื่อนกันได้ คุยกันได้ ปรับความเข้าใจกันได้ แล้วมันจะดีขึ้น เอาสิคำแนะนำไพ่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เกิดขึ้นชัดเจน ไพ่บอกว่าเฮ้ยความเจ็บช้ำมันเกิดขึ้นแล้วแหละ ถอยกลับมารักตัวเองก่อน อยู่นิ่งๆสักแป๊บนึงนะ อย่าเพิ่งรีบ แล้วก็มันยังคุยกันได้ ยังปรับความเข้าใจได้ แล้วมันจะดีขึ้นด้วย ไพ่บอกแบบนี้นะ ซึ่งตรงกันข้ามกับสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นตามดวงมาก อันนี้คือสิ่งที่ไพ่แนะนำนะคะ ก็ลองดูกันแล้วกันนะคะ ว่าจะเชื่อไพ่ไหม หรือว่ายังไงดีนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ขอบคุณค่ะ